อะ
สวัสดีค่ะทุกคน หาเลยลำแล้ว
จ้าล่ำแล้วเลยคือล่ำแล้วแล้ว
ลำเสร็จแล้ว
เขาล่ำแล้วแล้วนี่
เออเขาลำเสร็จแล้ว
เออเขาล่ำแล้ว
ออกมาย่างหาคอเข่าคนมัน
มาเด็กกันเลยมาย่างขอเข่า
เปิดแล้วเราเปิดไป กินข้าวปลาปะ
มาลำขอเข่าแล้วค่ะ
จะล่ากินข้าวปลา
หมอไม่กิน
น้ำฮะ
เขาจะย่างไปเซเว่นนะคะทุกคน
ไม่ยางกับมาปะ
เดี๋ยวไปเซเว่น
โอ้ยรถรถ นี่กับยางเขา
นาทีระทึก ตลกชื่อดังดับอนาถ ได้อะไรบ้าง
ได้เบรกฟาสต์เยอะมากเลยค่ะแม่
นี่คนนี้น่ารักจังเลย
คนแฟนเองค่ะแม่แฟนเอง
มอมแล้วอันนี้
แฟนแฟน แฟน
แจ้งตำรวจจับปากเลย
เขาเป็นแฟนเนี่ยพี่หลี
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร ชื่อเจ้านาย
ได้อะไรมากิน
มาม่าต้มโคงแล้วก็
อ๋อ
โออิชิชาเขียว original
ไม่หนีเลยนะ
ช่องนี้เป็นช่องสลับเกน้อยเหรอคะถามแน่
แต่ว่าถ่ายใครก็ลงหมดเลย
ให้ถามแน่ก่อน ฮะ
ถ่ายใครแล้วลงหมดเลย
ถ่ายมาแปดช่องแล้วค่ะถ้าได้ลงอยู่เพจจ้า
เออลงหมดเลย เดี๋ยวไปเซเว่นดีกว่า
บอกว่าผิด
เอาก็ยางไปจะกินข้าวแล้ว
ยังไงบันบักเสีย
เดี๋ยว
น้าตัวประตู คืออาศัยก็ถูก
เอา อันนี้เขา กำลังจะเดินไปเซเว่นเดินมาแล้วสามกิโลนะคะทุกคน
โอ้ย
เซเว่นอยู่ข้างหน้านี้
โอ้แล้ว
เอากระพุ่นอะย่างมาตะพุ่นแหมพุ่นอ่ะ รวมทั้งหมดแล้วสามกิโลเมตรพอดี แมนบอกพอลุง
บอกครับ
ฝาฝาข้ามาแหม กี่กิโล
โลเดียว
โอ้ย เนี่ยสี่กิโลเนี่ยจะถึงเซเว่นแล้วเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้สามกิโลบริเวณนี้สี่กิโล
<laughs> สี่กิโลแล้ว อยู่อำเภอหล่มเก่า
ลมเก่า
คนก็เก่า
อัชราก็แก่
เก่ามาก เรามากับเกน้อย เอ่อกี่คนสามคน แล้วก็เกแก่หนึ่งคน
ด้วยเหรอ
<laughs> ถึงแล้ว เดินมาตั้งไกล ปวดขามาก เซเว่น อีเลเว่น กระเทยก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ กระเทยหมอลำ